Introducing first from the blue corner at 27 years of age with a fight record of 25 fights, 18 wins and 7 losses.
นี่เป็นหนุ่มจากเวียดนามครับวัย 27 ปีครับ
คนนี้นะครับหมัดเท้าเข่าศอกหนัก
170 เซนติเมตรครับ
อย่าง Representing Vietnam, Duo Lee.
ดัวลี่จากเวียดนามครับ เนี่ยอักขระเต็มตัวเหมือนกันครับดัวลี่
และนักชกไทยในมุมแดงนะครับผมอายุเพียง 24 ปีชกมาแล้ว 50 ครั้งชนะมา 40 แพ้มา 10 นะครับ คนนี้ฟอร์มสดอาวุธหนักเช่นเดียวกันนะฮะ ขอเสียงให้กับก้องฤทธิ์ช่อชนะนันท์จากชัยภูมิประเทศไทย
ดาวรุ่งจากเมืองพญาแลครับก้องฤทธิ์ชอชนานันท์
มาเปรียบเทียบกันครับ170 เซนติเมตรเท่ากันอายุ 24 กับ 27 ปีครับ 62 กิโลกรัม ก้องฤทธิ์ชนะมา 40 ไฟท์ครับส่วนดัวลี่นี่ก็ชนะมา 18 ไฟท์ครับมาดูกันครับ โอ้โหใส่กันเลยครับไม่ต้องถามชื่อถามแซ่แล้วล่ะครับ
โอ้โห ท้าดวลจริงๆครับสมชื่อดวลลี่เลยครับ โอ้ต้องระวังครับก้องฤทธิ์ครับต้องระวังครับน้ำเชี่ยวเขาบอกว่าอย่าให้เอาเรือไปขวางครับ
โอ้แกเอาหมัดเข้ามาแลกกับแข้งเลยครับดัวลี่ครับ ซ้ายก็ขวาดูครับแข้งซ้ายมา
โอ้ยเตะวืดครับดวลลี่
ขวามาซ้ายคืนครับ โอ้ยแข้งซ้ายของก้องฤทธิ์ครับ
อ้าวหลุดครับเจอหมัดซ้าย
หลุดอีกแล้วครับโอ้ดัวลี่ครับ
มั่นใจในความทรหดอดทนของตัวเองนะครับดูลี่
โอ้แต่อาวุธนะครับ <laughs> ไม่ใช่สตังค์ครับอย่าไปรับเยอะครับ โอ้
อ้าวดวลศอกกันแล้ว โอ้เอาไปถอนหายใจหนึ่งครั้งครับแล้วก็กลับมาปักศอกต่อเอ้าดวลศอกกันเลยครับบวกกันไปเอ้า
โอ้ย อ้าว
มีอาการครับ
มีอาการ โดนศอกของก้องฤทธิ์เข้าไปครับดัวลี่
โอ้ตามไปชาร์จทันทีครับ
โอ
โอ้ยร่วงแล้วครับโอ้โห
้ย
ซ้ายตรงของก้องฤทธิ์ครับ
โอ้โหก็นี่แหละครับเปิดหน้าท้าดวลก็ต้องเจอสวนแบบนี้ครับ
อ่ะไปต่อครับ คือคักสู้ซ่าแป๊บเดียวครับที่ไหนได้ครับโดนไปแล้วหนึ่งนับครับจะสอกกลับครับดวนลี่
โอ้ย ศอกเข้าอีกแล้วอ้าว
โอ้ ย
โดนแล้วครับก้องฤทธิ์แหมประมาทไม่ได้ครับ
เข้าไปต่อครับ ขวาคลำทาจะกระโดดฤาษีบทยาไม่โดนครับเจอมาซ้ายของก้องฤทธิ์ ขยับตามเข้าไปแม่เพื่อความต่อเนื่องครับ โดนไปแล้วหนึ่งนับนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดนลี่ มีมองพื้นเวทีครับรับต่อ
ปักก็ไม่โดนครับโอ้โดนสวนศอกอีกโอ้เนี่ยครับพอโดลี่หลุดขวาก็โดนซ้ายของก้องฤทธิ์ทำโทษทันทีครับ
เริ่มยืนนิ่งๆเลยครับเริ่มยืนนิ่งๆเลยครับดวนลี่ กองฤทธิ์ก็หาจังหวะหาช่องว่างครับ บวกไปคนละที ปักศอกปักศอกคืน
โอ้ยโดนนี่เหมือนกันครับก้องฤทธิ์ครับแม่ ไม่น่าไปบวกครับจังหวะตัวเองได้เปรียบอยู่อ่ะ
โอ้โหด้วยความใจถึงเลยครับเอาแม่หันหลังครับดวนลี่ยังไงครับ
เอา ยังงงๆอยู่ครับดวนลี่ครับบอกใจเย็นน้อง
ยังไม่หมดยกแรกเลยครับงงแล้ว
โอ้แล้วดูกัดฟันบวกครับดูก้องฤทธิ์ครับ
โอ้ยโอนเองเลยครับเจอหมัดซ้าย
โอ้ยได้ละครั้งครับดวนลี่ครับ เกือบไปครับ นี่คือดวนลี่จากเวียดนามครับส่วนนี้ก้องฤทธิ์ชอชนานันท์ครับ หนุ่มไทยครับ
ดวลไม่เลิกจริงๆครับดวนลี่ นี่ก็เจอกล้องฤทธิ์สวนหนักๆเยอะเลยครับ หมัดซ้าย ร่วงตามหมัดเลยครับหมัดนี้
เต็มๆเลยครับ นี่เป็นศอกซ้ายครับ โอ้ย หมัดซ้ายครับโอ้ยเกือบไปครับเนี่ยครับฟันกรามนี่ตุงเลยครับ อ่ะมาดูต่อยกที่สองครับ โอ้สถานการณ์นี่ได้เปรียบพอสมควรเลยครับสำหรับก้องฤทธิ์ครับ
ประเภทหมดแรงเร็วเลยครับดวนลี่ครับแรกๆอาจจะอันตรายหน่อยครับ ก้องฤทธิ์ตอนนี้ตีหน้ายักษ์เข้าไป
ต้องระวังต้นน้ำของแกเหมือนกันครับ
เอาศอกมาศอกคืนครับโอ้โหฟันกันเลยครับ ศอกคนละทีขวานคนละเล่ม
จะแตกไหมครับเนี่ยโอ้โห
หน้ายังใส่กิ๊กทั้งคู่ครับต่างคนต่างโดนครับ เอาอยู่หน้าบ้านตัวเองครับไปไหนไปไหนดีครับดวนลี่ โอ้โหก้องฤทธิ์ไม่ยอมให้ไปครับ โอ้อัดหนักๆเลยครับยกนี้ครับก้องฤทธิ์
โอ้หายใจยาวแล้วครับดวนลี่ครับ โอ้ ช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับส่วนก้องฤทธิ์นี่ก็ ออกซ้ายอยู่ครับ
โอ้โหเหนื่อยครับเหนื่อยนะครับโอ้เจอซ้าย
โอ้ ยโดนซ้าย โอ้แล้วแกก็บวกตลอดนะครับดวนลี่ครับอ้าว
อ้าวโอ้โหสวนตูมเดียวครับยังไงครับ โอ้โห
โอ้ยไรแฮน
หลับแล้วครับหลับยาวแล้วแบบนี้
หมัดขวามาจากไหนครับดวนลี่ดูครับตัวเองก็เหนื่อยแทบสายตัวแทบขาดเหมือนกันครับดวนลี่
งงไหมเนี่ยงงไหมเนี่ยชนะตรงไหนชนะตอนไหนครับดวนลี่
โอ้สีหน้าแววตายังดูแบบ เอาผมชนะเหรอ
โอ้โหสวนมาทีเดียวเป็นเรื่องเลยครับ นี่ยังงงอยู่เลยครับดวนลี่
โอ้นี่ก็ยังไม่ฟื้นเลยครับก้องฤทธิ์ดูภาพช้าครับ
สวนหนักๆเยอะเลยครับ หมัดซ้าย ร่วงตามหมัดเลยครับหมัดนี้
เต็มเต็มเลยครับ นี่เป็นศอกซ้ายครับ โอ้ย หมัดซ้ายครับโอ้ยเกือบ โอ้โดนซ้ายของก้องฤทธิ์เข้าไปเนี่ยเจียนไปเจียนอยู่ครับดูครับ ผมสะบัดนะครับเต็มปลายคางแล้วอยู่ๆมาจากไหนครับ โอ้ยโดนเข้าบริเวณทัดดอกไม้ครับท้ายทอยครับ
แล้วทีเดียวไปเลยครับก้องฤทธิ์
โอ้ดวนลี่ก็บอกว่า โอ้โดนซ้ายของก้องฤทธิ์เข้าไปเนี่ยเจียนไปเจียนอยู่ครับดูครับ ผมสะบัดนะครับเต็มปลายคางแล้วอยู่ๆมาจากไหนครับ โอ้ยโดนเข้าบริเวณทัดดอกไม้ครับท้ายทอยครับ
แล้วทีเดียวไปเลยครับก้องฤทธิ์
โอ้ดวนลี่ก็บอกว่า โอ้โดนซ้ายของก้องฤทธิ์เข้าไปเนี่ยเจียนไปเจียนอยู่ครับดูครับ ผมสะบัดนะครับเต็มปลายคางแล้วอยู่ๆมาจากไหนครับ โอ้ยโดนเข้าบริเวณทัดดอกไม้ครับท้ายทอยครับ
แล้วทีเดียวไปเลยครับก้องฤทธิ์
โอ้ดวนลี่ก็บอกว่า